คาเฟ่ที่มีต้นจามจุรียักษ์ใหญ่ขนาดนี้
แถมบรรยากาศดีดี
feel good ขั้นสุด พร้อมโซนสระน้ำและหาดทรายให้เด็กๆเล่น กินข้าวข้างบ่อปลาคราฟฟินๆ เป็นคาเฟ่ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นจามจุรี สีเขียวสบายตาสุดๆเลย เราเลือกมานั่งที่โซนริมน้ำเพราะมีปลาคาร์ฟว่ายไปมา มองเพลินมาก เมนูอาหารและเครื่องดื่ม ก็มีให้เลือกเยอะเกิน บอกเลยแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้น เราสั่งเป็นกุ้งเผา เนื้อกุ้งเด้งๆ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดฟินมาก ส่วนเต้าหู้ทรงเครื่องเนื้อนุ่มๆ หวานกำลังดี สายไม่กินเผ็ดถูกใจสิ่งนี้ กินอิ่มแล้วก็แวะไปถ่ายรูป ที่นี่มุมถ่ายรูปเขาเยอะมาก มุมสุดฮิตอย่างที่นั่งวงกลม ที่ทางร้านตกแต่งให้เข้ากับแต่ละโซน เก๋เกิน หรือจะเป็นมุมนี้ มีชิงช้าให้นั่งพักผ่อนพร้อมโพสท่าสวยๆ มีรูปกลับบ้านกันทุกคนแน่นอน เดินถ่ายเยอะแค่ไหนก็ไม่ร้อน ก็ต้นจามจุรีใหญ่ซะขนาดนี้ ใครที่พาครอบครัวมา เขามีโซนสระน้ำและหาดทรายให้เด็กๆได้มา enjoy กันด้วยนะ หรือใครมีน้องหมาน้องแมว อยากจะพามาก็ได้เหมือนกัน ตกเย็นมีดนตรีสดให้ฟังกันเพ